องค์กรสวัสดิการประชาชนชุมชนเมืองท่าบ่อน้ำโมงขับเคลื่อนโครงการตลาดสดชุมชนน้ำโมงปลอดภัย วิถีใหม่หลังโรคระบาด ที่ตลาดสดชุมชนน้ำโมง ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายมนูอิสิ ประธานสภาเทศบาลเมืองหนองคาย เป็นประธานเปิดโครงการตลาดสดชุมชนน้ำโมงปลอดภัย วิถีใหม่หลังโรคระบาด ซึ่งองค์กรสวัสดิการประชาชนชุมชนเมืองท่าบ่อน้ำโมง จัดให้มีขึ้น โดยมีนายเจษฎากร พรหมเทศ ประธานองค์กรสวัสดิการประชาชนชุมชนเมืองท่าบ่อน้ำโมง กล่าวรายงาน มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าบ่อ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำโมง ร่วมเป็นวิทยากรในการให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำบอร์ดประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ในเรื่องชุมชนปลอดภัย วิถีใหม่หลังโรคระบาด วิธีการทดสอบสารปนเปื้อนในอาหาร วิธีการล้างมือ การหยิบจับอาหาร วิธีการล้างผักและผลไม้ที่ถูกวิธี การเลือกล้างภาชนะอุปกรณ์ การเลือกใช้เครื่องปรุงรสอาหาร และการแต่งกายที่ถูกสุขลักษณะ รวมทั้งจัดทำอ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบ โดยเป็นการปรับปรุงอ่างล้างมือที่มีอยู่แล้ว ให้เป็นอ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบตามต้นแบบตัวอย่างที่กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สำหรับโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองท่าบ่อ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ผู้ประกอบการผู้ค้ามีการเฝ้าระวังคุณภาพอาหารในตลาด ให้มีความสะอาดปราศจากเชื้อโรค และสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค และสร้างความตระหนักในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมของตลาดสดชุมชนน้ำโมง ทั้งในเรื่องขยะ น้ำเสีย ความสะอาดทั่วไป การปนเปื้อนของสารพิษในอาหาร โดยให้ผู้ซื้อผู้ขายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาตลาดสดชุมชนน้ำโมง ให้สะอาดปลอดภัยได้ตามเกณฑ์มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อ ประธานชุมชน ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้า ร่วมโครงการจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สอง สาม ตบมือเลยค่ะ เนาะ คำนิยามอาหาร อาหารสดก็อย่างเช่นเนื้อสัตว์ผักสดนะคะ อาหารพ่อค้าแม่ค้าต้อง เรียนรู้เรื่องอะไรนะคะหนึ่งก็คือเรื่องสุขาภิบาลอาหารมาตรฐานของการทำอาหารอยู่แล้วนะคะ เลยนะคะ แล้วก็มีการป้องกันการแพร่กระจายจากโรคคนสู่คน อย่างเช่นช่วงนี้โควิดหรือไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดคือเตรียมปรุงประกอบเสิร์ฟจำหน่ายลำเลียงอาหารรวมถึงเยอะทั้งตัวเราก็หยอด สีแมงดานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าสารปรุงสังเคราะห์นะคะ อ่าผู้ประกอบกิจการคือใครบุคคลหรือนิ